นักเรียนทุกคน นักกีฬาหันหน้าไปทาง กรุงเทพมหานคร
เรื่องไหนเรา
ขอเพลงสรรเสริญพระบารมี มาดูแลศิลปา โลภะภูมิบาลบุญญาดิเล บรมจา ถวายคำนับค่ะ ค่ะ การแข่งขันกีฬาเจ้าทองเกมของเราเสร็จสิ้นลงไปแล้ว เจอกันปีการศึกษา 2564 ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
นักเรียนรีบมาเข้าแถวค่ะ เพื่อที่จะรับขนมกลับบ้านนะรีบเลยค่ะ แต่ละสี ค่ะ
เดม
เป็นแถวนะคะ ห้ามนั่งซ้อนกัน นั่งเป็นแถว สีใดมีขยะเก็บเลย เก็บเก็บเก็บใส่ถุง ค่ะ คุณครูประจำสีนะคะแจกขนมได้เลยค่ะ แจกขนมเลยค่ะ ทุกคนเอาถุงออกมา ใครไม่มีถุงก็วางไว้ตักตัวเองก่อน แล้วแจกเลยค่ะคุณครูค่ะ
ฮะ
สีเขียวมีแต่ถ้วยสวยๆอันนั้นถ้วยเล็ก
เออเนาะ
คุณครู มัดขอ ประกาศนะคะ ประกาศยอดรวมนะคะ ประกาศยอดรวมผู้มีจิต ศรัท ธานะคะ ผู้มีจิตใจดีงามที่มาช่วยเหลือการจัดการแข่งขันเจ้าทองเกมในปีการศึกษา 2563 ในครั้งนี้นะคะ รวมแล้วนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคเงินสมทบการจัดกีฬาในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงิน 9,920 บาท อ๋อคุณครูสายตาว่าไม่ใช่แค่นั้นค่ะ การร่วมมือร่วมใจกัน รวมยอดบริจาคสุทธิแล้วนะคะ เป็นจำนวนเงิน 11,220 บาทค่ะขอเสียงตบมือให้คุณพ่อคุณแม่เราด้วย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ สนับสนุนโรงเรียนบ้านเจ้าทองเรื่อยมานะคะ ครูมัดในนาม ตัวแทนโรงเรียนบ้านเจ้าทองก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ